อย่างนี้ก็เป็นปีแห่งการทำลายล้างสิเอ็นน่าไหวเหรอแล้วเรนนาหนีซะแล้วกู้กับราชาแห่งท้องฟ้าตัวจริงไม่ได้หรอกไะทั้งหมู่บ้านเหรอ ตัวเรายืนอึ้งอยู่เลย ถึงหมู่บ้านแล้วนั้นะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวกินหน้าหลบได้ด้วยยังดีนอกหมู่บ้านไม่ใช่ในหมู่บ้านแต่กังหันลมที่อุาสาซ่อมมา จะเย็นก่อนคู่หูหยุดไว้คงข้างไปซะแล้ว สงบสติได้สักทีเามงที <c oughs> ่รกฉตสองคนนี้ส่งข่าวบอกฮันเตอร์คนอื่นแล้วสินะ

Những chương sau mẹ của hương chưa xong chưa xong mà うん。<laughs> ごめん、こんなことになって。村には迷惑をかけないって約束したのに。ここにいていいと言ったのは私。あなたたちと一緒なら、ここで起きている奇妙な現象を解決できるんじゃないかって。そう思った。あユリア この子の力ははっきりしたあなたには守れないそ,そんなこの子は伝説のレースと同じ力を持っている破滅をもたらすほどの力を責任をあなたに負わせるわけにはいかないからじゃあどうするんだよルトに戻るのかきっとレースは閉じ込められて外へ出してもらえなくなるぞ 何せジャーニーカップアイドルジャップイアイドルジャーニーカップアイドルジャーニーカッしアイドルジャーニーカップアイドルジャーニー その子はあなたを必要としている。あなたはどうなのレウスを守れるのはライダーであるあなたしかいないのよ。答えはおめえにしか見つけられないんだ。 อ,อย่าบอกนะว่าวเพราะตัวเราไม่ได้เชื่อมัน่นในพลังของลาททรอสลาททรอสก็เลยคุ้มข้างสินะ เจอเจอทางที่ถูกต้องแล้วสินะโอเคอ๋ออยู่ในบ่อน้ำร้อนนี่เองก็หาตั้งนานวิ่งวนอยู่ตั้งนานโหมาผมได้คำตอบแล้ว どういうことิซเนช่องえてอินเสายสัมพันธ์ยังไงละ่ะสายสมพันธ์เนี่ยนะพราะตอนก่อนเราไม่เชื่อใจในลาทารอสอย่างที่อาวเนียบอกมอนสเตอร์ม,มันก็รับรู้ถึงเราแค่มันพูดไม่ได้ ุพลังละทะลอดพลังที่แท้จริงจะพงช่างแล้วเชื่อมั่นสิกคู่หูฉันเชื่อในตัวนายนายยังเชื่อมัน่น ตัวฉันแล้วตัวเองรู้สึกเดียวยังไงู้างโแล้วาร้อนปกติมันพน่นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ เล่าลาไปจัดการกับเลเกน่าปัญหาที่เราทิ้งไว้เ,เจอแลวกินหน้าแล้วสินะมาไม่ให้หนีหรอก มาเคลียกันให้รู้เรื่องก่อนจะมาก็ไปเปลี่ยนอาวุธมาด้วยเป็นท่าสายฟ้าเพราะเลยกินหน้ามันแพ้สายฟ้าแล้วก็ใช้ลาทะ้อสเนี่ยแหละไหนก็ปลุกพลังมาแล้ว เร,เ,เร็วเกินอะไรไปเพิ่มโจมตีทั้งแขนถ้าทะเลาะเรารับได้หรือเปล่าแคบบ่แทางเฮ้ย ไม่ก็น่าออก power ววหรอเราลดแรงจลสีไปได้ยู่ก่อนออกาวเวอร์จริงด้วยไม่ให้เป็นสปีด hiu hết rồi, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ปกติพาวเวอร์บินเทคนิคหรอือสปีดวะน่าจะเทคนิคเทคนิคจริงด้วยน่าจะต้องตีปีกถ้าจะเอาลงมามบริออดร่วงเลยเหรอ ตีสองทีไม่ชินชิปเล่งปีกสินะ ไปโซลแอนะคู่ล่วงพอดีหลอดเต็มพอดีด้วยไปเลยลาทะลอดแสดงพลังกลาวไฟชารปล่อยไปเลย ไฟโอเวอร์มากแล้ทเลออปกติมันพ้นอย่างนี้ไม่ได้นะ700นเจ็ดร้อยแรงใช้ได้ถาดเบรคสปีดเซสกิลไปแล้วกัน ว่าระเดหน้าเปลี่ยนเป็นสปีดแล้วเหรอต้องใช้เทคนิคมคนไฟใส่ติดไฟด้วยแค่ทางเห็นเห็นเลยแล้วทะลอดหรอ คลิปรอบสามห้าร้อยชาร์ตสามร้อยยังไม่ล่วงก็ชนไปต่อล่วงได้แล้วเรเกน่า สแปมบอลไฟเรื่อยๆ <S <S ไม่เข้าเอ่อเทคนิคดับเบิลอ็กแท็กหกร้อยปาดเบรกล่วงมาสวย เรียบร้อยเลยกินหน้ามาโรลสกาเจอแสงสามจุดเลยเจอตัวอัแสงไปสามตัวเรียร์เรียบร้อย

キズナのこと、もっと知ることができた気がキャストミナニュアミラコ、カケツのことをいい、ちゃんとシテマイクロワンハンのキズナのチカラガー、ハメツノチカラオサイドコトができるんだって。

島から逃げ出した時からだ。お前、あの島にいたのか。お前たちライダーにくだらない祭りに招かれていたからな。なくだらないだと。レウスは崇めるものでも、絆を結ぶ相手でもない。人に危害をもたらすモンスターだ。その証拠に島のレウスのせいで父さんは大、OK、けがをした。ああやんない。こう。こ

ของฮันเตอร์เออไออุตสาห์สองก็เป็นเมืองของฮันเตอร์อุตสาห์ปลุกพลังจริงๆไม่ได้แล้วไม่คุ้มข้างแล้วแท้ๆ

それにの滅の翼を持つというウスを放っておくことはできないわわからずや頭でバテカチのバカじめな、バカまじめって何よふらふらしてるだけのナビルーに、私のことはわからないわ。ふらふらなんてしてないぞ俺はふわふわでモフ,モフだ私たちに聞きたいことがあったんでしょ話をしないの ええそうねあのレウスについてあなたたちの話を聞かせて分かった知っていることは全て話すこっちも知りたいことがあるのレウスのことは誰からハンターズギルドからよマハナ村から破滅の翼を持つ伝説のレウスの卵が持ち出されたって各地で起きている異常事態と 破滅の翼のレウスは無関係ではないと考えている人たちがいるわ異常事態というのは大穴のことねええ、大穴が出現してそこから奇妙な光が発生するという事件が相次いで起きているそれにレウスたちはどこかへ飛び去ったまままだ行方はつかめていないわリリアは伝説を信じるのかわからない 破滅の翼を持つレウスが原因で壊滅した村や町があるという記録も残っているしでなんで私ばかりが話しているのよ話を聞きたいのはこっちなのにそうねあなたが一番知りたいことを話す確かにあのレウスはとてつもない力を秘めているそれじゃ 破滅の翼を持っているというのは本当なのねある意味においてはそうだと言えるでも破滅をもたらすとは限らない力を知り受け入れることができれば力を知って受け入れるってそんなことができるの それができるのはこの子だけレウスと引き離してはいけない <laughs> こいつらが本当のことを話しているとは限らないぞおいリベルト俺たちの味方をしてくれないのかよ甘えるな本当だって言うんなら自分の力を証明してみせろ、うん、ちょっと どうするつもりなの？こいつらの力を試してみたらどうだ、部隊長。話が本当かどうか確かめるには手っ取り早い。分かったわ。話を信じるかどうかはそれからにします。リベルト、あなたも付き添って。な、俺も。うん。<music> いやー。<music> 今日は予定があるし、<music> 俺よりちゃんとしたやつに頼んだ方が。<music> すべこべ言わないさあ行ってはい私はここに残るわレウスに何かあるといけないからいいわねレウスに合わせることはできないわよ構わないでも 何か起きたときにどうすればいいかあなたたちにはわからないでしょいいでしょデウスには私がついているから安心してそそうかすぐに戻ってくるから待っててくれよなえ気をつけてあっと部隊長これシモヌから預かり物 ถ้มมา,าถึงผู้บัญชาการเอ่อในเรื่องก็ตึงเรือเกินทางนี้ก็ไม่ได้เชื่อใจแต่ก็ไม่เชืว่อว่าจะเป็นไปตามตำนานหรือเปล่าแต่ ต้องคุมไว้เพื่อเกิดอะไรขึ้นก็นะโอเคอเดีเ๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนค่อยมาต่อกันใหม่พัทหนะ้า อันนี้ก็่จะเป็นพัส์ทสุดท้ายของปีนี้พัสดทหน้าก็ปีหน้าเลยอีงไม่นานหรอกก็ใครเที่ยวปีใหม่ก็ระวังตัวกันด้วยเจอกันใหม่พัสดทหน้าสวัสดีครับ